สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 วันนี้เป็นคิวของฟุตบอลถ้วยนะครับช้าง FA ครับในรอบ 64 ทีมหรือว่ารอบ 2 นะครับ ทีมใหญ่ๆก็จะลงเล่นนัดนี้เป็นเกมแรกนะครับ 18 นาฬิกาเป็นคู่บิ๊กแมตช์ไปดูคู่แรกกันก่อนเลย การท่าเรือเจอกับ BG นะครับท่าเรือเนี่ยก็ได้โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกลับมาคุมทีมอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้ใช้โค้ชโชคโชคทวีนะครับเกมนี้กำลังหลักก็มีครบนะครับไอแซคฮอนนี่ฟานปูโตสอัสนาวีสิทธาบุลล่าฟริเป้โมนิมดุมุยาวิลเลนโมตาแต่ยังไม่มีบดินที่ยังเจ็บอยู่นะครับส่วน 2 ตัวหลักตรงกลางอย่างพิรดลกับวรชิตเนี่ยต้องอาจใจโค้ชอ้นว่าจะเอาลงตั้งแต่นาทีแรกเลยหรือเปล่าเพราะว่าเล่นทีมชาติมานะครับพิรดลกับวรชิตอันนี้เดี๋ยวต้องรอดู ส่วน BG ไม่แพ้ใครมา11 เกมติดนะถือว่ากำลังมั่นใจเลยนะครับเกมนี้ก็จะมีอย่างคริสติยองโกมิสเซดินเอนดิเย่กฤษดากาแมนเฟดดี้อวาเรสเจริญศักดิ์วงกรชนะทิพย์สงกสินแล้วก็รวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาก็พร้อมนะครับอยู่ที่จัดเหมือนกันนะการพบกันล่าสุดคือเกมลีกท่าเรือแพ้คาบ้านไป 1-2 นะครับช่วงหลังก็คู่ขี้สูสีสำหรับคู่นี้นะครับชนะเสมอแพ้สลับกันมาเลย คู่นี้ผมมองว่ามันสูสีและมีโอกาสมากๆที่จะจบลงเอยด้วยผลเสมอนะผมมองว่า BG เกมนี้ไม่น่าจะถึงบุกไปแพ้นะครับผมชอบ BG นะสำหรับเกมนี้ ส่วนคู่ถัดมา 18 นาฬิกาหนองบัวพิชยะเจอกับขอนแก่น หนองบัวจุดแข็งคือการเล่นในบ้านนะครับเล่นดีมากๆเกมนี้จัดเต็มแน่ๆจอเก้ฟิลิเป้นาวินจูจีนปาร์คจองบูวิรุศรีวิชัยคอราโดแล้วก็อบูบาก้าอีซ่านะครับก็ศูนย์หน้าชาวซูดานที่ฟอร์มดีนะก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงส่วนทีมเยือนขอนแก่นรองบ๊วยในไทยลีกก็อาจจะมีการปรับทัพเชื่อว่าน่าจะไปเน้นในลีกมากกว่านะผลงานในลีกไม่ดีนะครับเดียโก้แลนดิสธินกรสุรินสัมพันธ์เกษีคาราบูเอพานุพงษ์หานสุรีลีจางซินพวกนี้น่าจะได้ลงนะครับในเกมนี้คิดว่าอย่างนั้นนะครับการพบกันล่าสุดในเกมลีกก็หนองบัวกดไปถึง6-1ในบ้านต้องบอกว่าดุดันมากๆและคู่นี้เป็นอีสานดับเบิลแมตช์ยอมกันไม่ได้นะครับเกมนี้ผมว่าก็น่าจะลูปเดิม เพราะว่าหนองบัวเนี่ยเล่นในบ้านดีอยู่แล้วเนี่ยในขณะที่ขอนแก่นเนี่ยคงไปเน้นในลีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าหนองบัวจะชนะได้อย่างน้อยๆ1ประตูนะครับเชียร์พญาไก่ชนแล้วกันโอเคนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันทางช่องกระแสไทยลีกของเราครับ